ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำแม่สาบ ขึ้นแค่นี้ หอบแล้วเหรอ
ถ้ำหลวงแม่สาบเมื่อเดือนตุลาคมวันที่เจ็ด เราไปกันสามคน อยู่ที่อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่
ไม่จริงๆอืม
อุทยานขุนขาน เดินขึ้นไปก็หอบแล้วค่ะ พื้นมันจะลื่นหน่อยเพราะว่า
ใช่ ระวังลื่นเด้อ
ยังเป็นหน้าฝนอยู่เป็นปลายฝน
ใช่
แต่ความเขียวชอุ่มความสดชื่นได้เลยค่ะ
เมื่อวานไง
น้ำที่อุทยานก็จะเย็นมาก
อ่าที่บ้านแม่เหรอ นี่คือหินย้อยสีดำ
นี่คือถ้ำแม่สาบ ถ้ำสายลุงเป็นถ้ำแรกที่เราเดินเข้าไป ถ้ำสายลุงนี่สวยมากเลยค่ะ
<laughs>
มันจะเป็นลักษณะของรูปหิน
ยอมเลยใช่ไหม
ที่มีสี เอ่อของกุมพลักษ์กลับหัวในถ้ำหลวงแม่สาบ
อันนี้ปิดไฟบนหัวแล้ว
ภายในถ้ำไม่ว่าจะเป็นหินปูนหรือหินทราย จะมีลักษณะของกุมพลักษ์ขึ้นที่บริเวณเพดานถ้ำและผนังถ้ำ มีลายริ้วสวยงามเหมือนสายรุ้ง
เทียบภาพกับ อ่าถ้ำปลาวาฬสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเมื่อกี้
ถ้าไปเนี่ยควรที่จะนำไฟที่ลักษณะเป็นไฟซาลาเปากระจายแสง
แตง เราปิดไฟก่อนลูกโอเค
เพื่อนำไปถ่ายภาพได้สวยงามนะคะ ในถ้ำก็จะมีไฟเป็นจุดๆ จะติดแล้วจะดับเวลาเราเดินผ่านมันเซ็นเซอร์ พอดับมันก็จะมืด แต่ถ้าเรามีไฟซาลาเปาหรือไฟที่กระจายแสงไป จะสามารถทำให้เราเก็บภาพออกมาได้สวย ถ้าไฟของอุทยานแห่งชาติให้เรายืมเนี่ย จะเป็นไฟฉายติดหัวใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นกลมๆๆระยิบระยับ ซึ่งมันถ่ายภาพออกมาทำให้ไม่สวยงามในถ้ำนี้ก็มีค้างคาวนะ แต่แปลกมากเลยคือเราจะไม่ได้กลิ่นขี้ค้างคาวเลย อันนี้ต่อมาด้วยถ้ำพระค่ะ
อ๋อเราต้องเดินเข้าถ้ำไปใช่ไหม
ถ้ำพระเนี่ยจะมีรูปพระทุธุดงค์อยู่
เป็นถ้ำอะไรนี่มรกต อ๋อ
แล้วเดินเข้าไปก็จะมีคล้ายๆกับอุโบสถอยู่ข้างใน ก็ต้องระวังลื่นกันหน่อยอ้อ
ดันไหวเปล่า
ตรงทางขึ้น
โอ้สวย
ที่เราไปรับหมวกมีไฟฉายเนี่ย เขาจะมีไม้เท้าให้ยืมนะคะ
โอ้นี่ไงมีพระด้วย
หยิบไม้เท้าติดมือกันมาด้วยเพราะไม่เช่นนั้นจะเดินลำบากมาก
แต่เราไม่ได้เอาผ้าขึ้นมาเอาห่มไม่ได้อยู่แหละ เพราะท่านองค์ใหญ่
เอาไว้ค้ำช่วยให้ไม่ปวดหลังไม่ปวดขา
แต่เราไม่ได้ผ้ามา
และกันลื่นได้ดี รองเท้าก็ต้องเตรียมรองเท้าที่ใส่กันลื่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ตามพี่แต่ตามพี่แต่ไปพี่แตงไป น้าไม่อยากก้มไงหรอก เพราะเข่ามันต้องใช้เยอะไง เดี๋ยวเราเจ็บเข่า
เพราะเป็นหน้าฝนก็เลยไม่ค่อยกล้ามุดไปทุกถ้ำทุกจุดเนื่องจากว่ามันจะลื่น นี่ภายนอกถ้ำนะคะ เขียวมาก โลกล้านปีจริงๆค่ะ
ที่นี่คือถ้ำมรกต
นี่คือช่วงของถ้ำมรกต
ณอุทยานขุนขาน
โถงถ้ำมีทั้งหมดสี่โถงนะคะ
แม่สาบ
โถงแรกคือ อ่า ถ้ำสายลุง ถ้ำมรกต
อ๋อ แต่พอเรามอง
อ่า ถ้ำพระ
จากกล้องอะเขาเขียวจริงๆ
แล้วก็ถ้ำ
เนอะ
อ่า หินงอกหินย้อย เขาเรียกว่าถ้ำอะไรนะ
บางอย่างบางกล้องกล้องก็ทำให้ไม่สวย
จะมีหินงอกหินย้อยระยิบระยับ แต่ถ่ายภาพออกมาไม่สวย เนื่องจากว่า แสงไฟที่เรานำติดตัวไปเนี่ย จะทำให้ความระยิบระยับของหินงอกหินย้อยหายไป ต้องดูด้วยตาเปล่า แต่เป็นถ้ำเล็กๆเองนะคะ แต่ถ้ำมรกตเนี่ย ถ้ำสีเขียวเนี่ยใหญ่มาก กับถ้ำสายลุง คือค่อนข้างใหญ่เลยล่ะค่ะ